ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับนักเตะหัวร้อนครับ วันนี้มันจะพามาดูนะครับ Standard Player List นะครับเป็นนักเตะที่เราจะซื้อนะครับใน ในตัวนี้นะครับ เอาตัว G นะครับเป็นเงินเราที่เก็บสะสมนะครับมาซื้อเอาได้นะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ พื้นฐานธรรมดาเลยนะครับ มาดูนะครับว่าทีมมันอัปเดตใหม่ไหมนะครับเนี่ยผมเข้ามาดูบาร์ซ่าแล้วมันอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตใหม่ยังไงครับมีนักเตะใหม่เข้ามานะครับ นักเตะที่ย้ายมาใหม่ อ่าอย่างเช่นชาวกาเซโลกับอ่าชาวฟิลิกนะครับ มาดูนะครับ ว่าจะมีไหมนี่ครับมีครับชาวกาเซโลครับเป็น แบ็ค อ่า แบ็คขวานะครับแบ็คขวา อาร์ บี นะครับ เป็นนักเตะชาวโปรตุเกสนะครับเนี่ยจะเล่นได้ สอง ทางเลยนะครับ ทางนี้กับทาง ซ้ายกับขวาเลยนะครับแบ็คซ้ายแบ็คขวาเลย อันนี้คือชาวกาเซโลนะครับอีกหนึ่งตัวครับ ก็คือชาวฟิลิกนะครับเนี่ย ตอนนี้ฟอร์มกำลัง top form เลยนะครับ อยู่กับบาร์ซ่าเพียงไม่กี่วันนะครับ เป็นนักเตะที่ได้มาจากแอตมาดริดนะครับ เป็นยืมนะครับ ยืมตัวยืมตัว ยังมีสัญญาซื้อขาดนะครับ ก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ว่าจะอย่างไรนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาพื้นฐานนะครับ ชากาเซโลอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ G นะครับ แล้วก็ ชาฟริกอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น G นะครับ คุณดูกันมาแล้วอันเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า